ลิ้นจี่ ผลไม้รสเลิศที่คนไทยคุ้นเคยมาอย่างช้านาน และเป็นไม้ผลเศรษฐกิจหลักของจังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดพะเยา มีความสำคัญเป็นลำดับที่สี่ มีพื้นที่ปลูก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดหนึ่ง ของพื้นที่ปลูกลิ้นจี่ทั้งประเทศ และลิ้นจี่ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้จังหวัดพะเยา เป็นอันดับสองรองจากข้าว จึงนับได้ว่าลิ้นจี่คือพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอันดับต้นๆของจังหวัดพะเยาอย่างแท้จริง คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยพะเยา นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิพรพันธ์ เนื่องเม็ก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วาสนาพิทักษ์พล และดอกเตอร์บุญร่วมคิดค้า ได้จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งการผลิตลิ้นจี่คุณภาพในจังหวัดพะเยา ด้วยมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนของเกษตรกร ภายใต้โครงการ หนึ่งคณะ หนึ่งชุมชนนวัตกรรม โดยการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง ในการถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิตลิ้นจี่ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ ในพื้นที่เกษตรกลุ่มอนุรักษ์ผลิตลิ้นจี่คุณภาพห้วยป่ากล้วย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ตั้งแต่การจัดการดิน การจัดการธาตุอาหารพืช การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน และการใช้ชีววิธีตามหลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี การจัดการผลผลิตทั้งก่อนและหลังเก็บเกี่ยว รวมถึงการตรวจสารเคมีตกค้างในผลผลิต และตรวจคุณภาพลิ้นจี่ โดยดำเนินงานในลักษณะให้กลุ่มเกษตรกรเป็นผู้ดำเนินการเรียนรู้และพัฒนารวมไปกับนักวิชาการ ในการดำเนินงานพัฒนาแหล่งการผลิตลิ้นจี่คุณภาพ โครงการหนึ่งคณะหนึ่งชุมชนนวัตกรรม ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงเศรษฐกิจที่สำคัญในพื้นที่ ทั้งในส่วนของรายได้ โดยก่อนการดำเนินงาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกลิ้นจี่แม่ใจมีรายได้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อปี และหลังจากดำเนินโครงการมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี ในส่วนของผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่แม่ใจ ได้ผลผลิตลิ้นจี่คุณภาพเกรด เอ เอ พรีเมียม ที่ปลอดภัยจำนวน สามพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม หลังจากดำเนินโครงการได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเป็น หกพันแปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในด้านอื่นๆอีก อาทิ ด้านสังคม ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ช่วยลดการใช้สารเคมี เพิ่มศัตรูธรรมชาติและแมลงที่เป็นประโยชน์ ก่อให้เกิดความสมดุลของสภาพแวดล้อม และการพัฒนาสู่การผลิตลิ้นจี่แบบอินทรีย์ การจัดการน้ำและธาตุอาหารในดิน ช่วยรักษาสมดุลของน้ำ และลดการใช้น้ำ เป็นการบริหารจัดการธรรมชาติอย่างยั่งยืน
ปัจจุบันเองคณะเกษตรเรา มีนโยบายสำคัญในเรื่องของงานบริการวิชาการ ซึ่งสอดรับกับนโยบายของทางมหาวิทยาลัย เลี่ยงไม่ได้เลยว่านโยบายทางด้านการเกษตรที่สอดรับกับนโยบายของรัฐ ของชาติ และระดับภูมิภาคนั้น การเกษตรมักจะเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิต
ปีนี้เราเลือกลิ้นจี่นะครับที่เป็นผลผลิตของ พื้นที่จังหวัดพะเยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอที่เรารับผิดชอบก็คืออำเภอแม่ใจนะครับ เราพยายามที่จะใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่ที่มีความปลอดภัย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการผลิตลิ้นจี่คุณภาพนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีความปลอดภัย แล้วก็ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคครับ
ในภาพรวมของโครงการก็จะเป็นการบริหารจัดการฟาร์มลิ้นจี่นะคะในส่วนของการผลิตเพื่อให้ได้ลิ้นจี่ที่มีคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะซึ่งในโครงการของเราเนี่ยก็จะทำตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการจัดการธาตุอาหารนะคะแล้วก็การจัดการศัตรูพืชรวมถึงการจัดการคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวรวมถึงการตรวจสอบคุณภาพผลผลิตนะคะเพื่อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยให้ผู้ผู้บริโภคมั่นใจนะคะแล้วก็ ผลผลิตที่ได้เนี่ยเกษตรกรก็จะมีการเพิ่มมูลค่านะคะแล้วก็ได้รายได้ที่ดีขึ้น ในส่วนของอาจารย์นะคะอาจารย์จะทำในส่วนของการจัดการศัตรูพืชนะคะซึ่งมีสองส่วนก็คือเรื่องของการจัดการแมลงศัตรูพืชนะคะซึ่งเราจะใช้ในส่วนของกับดักธรรมชาตินะคะกับดักแสงไฟแล้วก็กับดักกาวเหนียวต่างๆนะคะรวมถึงการใช้ชีวพันธุ์นะคะก็คือจุลินทรีย์ที่ได้จากการวิจัยนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะจุลินทรีย์ที่เราใช้เป็นจุลินทรีย์ชนิดใหม่นะคะที่ได้จากงานวิจัยของอาจารย์นะคะนำไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็ใช้ในการจัดการโรคพืชในส่วนของในฟาร์มลิ้นจี่นะคะเพื่อให้การผลิตลิ้นจี่เป็นลิ้นจี่ที่ปลอดภัย ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร
ครับลิ้นจี่ที่ห้วยปากกล้วยนั้นขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นลิ้นจี่ที่มีคุณภาพดีรสชาติอร่อย เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศนะครับ ต้องการความร่วมมือของคณะเกษตร ที่ร่วมทำงานร่วมกับกลุ่มชาวสวนลิ้นจี่นะครับ เพื่อที่จะศึกษาคุณสมบัติของดิน ปริมาณธาตุอาหาร แล้วก็การจัดการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้ผลผลิตของลิ้นจี่ของกลุ่มห้วยปากกล้วยดีขึ้น จึงเป็นที่มาของการร่วมมือกันเก็บตัวอย่างดิน วิเคราะห์ดิน วิเคราะห์พืช เพื่อที่จะช่วยเหลือให้ข้อมูลทางวิชาการ จะได้นำข้อมูลนี้ไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพผลผลิตของลิ้นจี่ในพื้นที่ต่อไปครับ
อาจารย์จะทำด้านทางด้านการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ เนื่องจากว่าปัญหาของลิ้นจี่นะคะ จะมีปัญหาในเรื่องมีอายุการเก็บรักษาที่สั้น แล้วก็ผลเกิดสีน้ำตาล แล้วก็มีเชื้อราหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ โดยอาจารย์จะนะคะทำการห่อลิ้นจี่นะคะด้วยถุงพลาสติกนะคะใส่นะคะ ก่อนจะห่อนะคะอาจารย์นำถุงพลาสติกนี้นะคะไปรมน้ำมันหอมระเหย โดยน้ำมันหอมระเหยที่ใช้ก็จะมีน้ำหอมน้ำมันหอมระเหยหลายชนิดนะคะ อย่างเช่น น้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอมนะคะ อบเชย เปปเปอร์มินต์นะคะ แล้วก็ จากนั้นก็นำไปห่อลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ทำการเก็บเกี่ยว แล้วก็มาศึกษาอายุการเก็บรักษา แล้วก็คุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ
นอกจากนี้ยังได้มีการดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การเกษตรของจังหวัดพะเยา โดยได้มีการพยายามผลักดันให้เกิดการผลิตการเกษตรอินทรีย์ เพื่อมุ่งที่จะพัฒนากลุ่มเกษตรกรต้นแบบการผลิตพืชอินทรีย์ ที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานทั้งความปลอดภัยและรสชาติ และที่สำคัญในการดำเนินโครงการ ก็เพื่อที่จะสร้างชุมชนต้นแบบด้านการผลิตลิ้นจี่คุณภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของเกษตรกร และเพื่อปรับปรุงฟื้นฟูระบบนิเวศ สร้างความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ห้วยป่ากล้วย อำเภอแม่ใจ เพื่อเป็นความยั่งยืนในอนาคตสืบไป